เดฟั่นของศิริวร แก้วกาญจน์ คือเรื่องราวของตระกูลคนเคี่ยนเสือจากไซบุรี เดินทางสู่ชายแดนภาคใต้ของประเทศแถบอันดามัน เมื่อครั้งบรรพบุรุษรุ่นปู่ทวดที่เริ่มตั้งรกรากบนพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ ราวเมื่อ 112 ปีก่อนครับ โดยเรียกชื่อชุมชนเล็กๆตามสภาพดินฟ้าอากาศว่า หมู่บ้านฝนแสนห่าง และเรื่อยมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงเดฟั่นชั้นเหลนที่กลายเป็นหมู่บ้านกระสุนแสนห่างอย่างน่าหดหู่ ในด้านกลวิธีการเล่าเรื่อง ผู้เขียนใช้รูปแบบสัจจนิยมมหัศจรรย์เล่าตำนานลัทธิบูชาวีรบุรุษ ที่นำเรื่องเล่ามาเชื่อมโยงเข้ากับประวัติศาสตร์เหตุการณ์บ้านเมืองแต่ละยุค สมัยในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างแม่นยำแหลมคมและกลมกลืน ซึ่งระหว่างทางเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เหมือนเป็นการปะชุนปฏิปต่อ และทบทวนประวัติศาสตร์ไม่ให้หลงลืมหรือถูกบิดเบือนจนบิดเบี้ยว เดฟั่นจำไม่ได้ เดฟั่นจำไม่ได้ วลีที่กล่าวซ้ำๆตลอดการเดินทางของนวนิยายเรื่องนี้ ในหนึ่งคือ การสูญเสียความทรงจำของเดฟั่น เพราะถูกกระทำซ้ำๆทั้งร่างกายจิตใจ จากทางการหรืออำนาจรัฐ ที่แฝงตัวเข้าไปในหมู่บ้านสร้างความแตกแยกแล้วทำลายด้วยการยัดเยียดข้อหาร้ายแรง ขณะเดียวกันเดฟั่นก็เปรียบเสมือนตัวแทนชาวบ้าน ผู้ถูกกระทำนั่นด้วย อีกในหนึ่งเป็นการย่อล้อประวัติศาสตร์ที่มักถูกทำให้ลืมหรือบิดเบือนจากผู้กุมอำนาจจนประวัติศาสตร์ชำรุดแหว่งวิ่นไม่มีที่สิ้นสุด สำหรับชั้นเชิงวรรณศิลป์ นอกจากเสน่ห์แพรวๆในรูปแบบเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงประวัติศาสตร์อย่างลงตัวแล้ว ความโดดเด่นอีกด้าน ดูเหมือนว่าผู้เขียนจงใจแบ่งซอยเป็นบทสั้นๆ ตัดย่อหน้าฉับๆด้วยลูกประโยคคมๆภาษากระชับจึงขับเน้นความเข้มข้นฉายภาพเหตุการณ์อันเป็นโศกนาฏกรรม และเห็นความสะเทือนใจอย่างทรงพลังขอบคุณครับ